ผมอยู่ แปลง 6แปลงนี้ก็เป็น ขอนแก่น3นะฮะ ตอนนี้พนักงานกำลัง ลงสายอยู่ อันนี้เราใช้รถไถใช่ไหม
ครับผม
ใช้รถไถ แล้วก็ลากไปทีละสองร่องถูกไหม คนเราใช้คนกี่คน3คน
3 คนครับ
3คนนะ โอเคดี พรุ่งนี้ก็ให้น้ำได้ดิ
ครับผม
นะ ดีละ นี่ก็คือ บ่อบาดาลที่เราขุดไว้นะครับ สำหรับไร่3ดีหน่อยเรามีไฟฟ้านะครับ ส่วนที่เหลือไร่อื่นๆส่วนมาก เกือบทั้งหมดเราใช้โซลาร์เซลล์นะครับ หันมาดูฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้เป็นอ้อยตอขอนแก่น3นะครับ เป็นแปลง1ไร่3ความสมบูรณ์ เขียวชอุ่มมันก็โอเคนะครับ แต่ถ้าพูดถึงการเจริญเติบโต ก็ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ ยังแพ้ทาง อู่ทอง5อยู่นิดนึงนะครับ พูดถึงการเจริญเติบโตนะครับไม่ได้พูดถึงน้ำหนัก ต่อตันหลังจาก ที่ตัดเข้าหีบนะฮะ มวยคู่นี้ผมมองว่ามันมีดีอย่างเสียอย่างนะ พันอ้อยเนี่ย2เบอร์เนี่ยที่เราพยายามสนับสนุนเนี่ย พันอ้อย2เบอร์ที่ไร่บริษัทสนับสนุนอยู่เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ขอนแก่น3หรืออู่ทอง5เนี่ย มันมีดีมีเสียกัน เปรียบมวยก็สูสีฮะอย่าว่าดีว่าเสียเลยแล้วกัน นะครับ ขอนแก่น3นี่ก็คือ สุดฮิตยอดฮิต ปลูกกันทั่วประเทศ ผมว่ามากกว่า 80% ทั่วประเทศแล้วมั้งนะครับ เป็นอ้อยที่ให้น้ำหนัก ดีที่สุดนะฮะสำหรับ เฉลี่ยออกมาต่อไร่ต่อตันณตอนนี้ ครับบำรุงเท่าๆกันเสมอกันทุกอย่าง ตัวแปรแต่ละอย่างเหมือนกันหมดนะฮะแต่นี่ก็คือ ที่เราทดลองที่ไร่บริษัทนะครับที่อื่นผมไม่ทราบ แต่ถ้าเรื่อง ความหวาน CCS โตเร็วนะ พุ่งเร็วนะ พุ่งจวดๆเลยแหละนะครับคุมหญ้าได้เร็วนะฮะ ลดค่าใช้จ่าย ในการ กำจัดวัชพืช ก็ต้องอู่ทอง5นี่ครับ และเป็นพันธุ์ที่ตัดต้นหีบ CCS ก็สูงโด่ง เลยนะครับ ก็มีหลายแปลงนะที่เราทดสอบมาแล้ว สำหรับชาวไร่ที่ ปลูกอ้อย แล้วมีสัก 2-3 แปลงขึ้นไปนะฮะ ลองแบ่งดูครับแบ่งตัด ปลูกอู่ทอง5ไว้สัก 25% นะฮะ อีก 75% เป็นขอนแก่น3ก็ได้นะครับ หรือถ้าจะให้แนะนำดีๆเนี่ยถ้าทำได้นะครับก็เหมือนไร่บริษัทก็คือ อู่ทอง5เนี่ย 25% ขอนแก่น3 50% แล้วก็ LK11 นะ หรือเบอร์92ก็ได้นะครับ อีก 25% ไว้ตอนท้ายนะครับ มันก็ มีอ้อยพันธุ์ ต้องตัด เร็วหน่อย พูดง่ายๆคือพันธุ์เบาพันธุ์กลางพันธุ์หนักอะไรอย่างนี้นะครับ ก็จัดเอาไว้แล้วก็ มันจะช่วยให้เรา มีตังเหลือนะครับ บริหารจัดการให้เป็นนะครับอันนี้สำคัญมาก ผมก็พยายามบอกให้ เน้นเรื่องการจัดการนะครับ